น้องดินหนูไปไหนมา หนูไปไหนมา หนูไปไหนมาคร
เออั
บ
อ่า
ว้ายทำไมยกขาใส่แม่ล่ะ กลับมาอีกชิไหนพ่อวนกลับมาสิพ่อ <laughs> จอดจอดจอดหน่อย จอดสถานีนี้หน่อย จอดสถานีนี้หน่อยครับ
เออ
หนูไปไหนมา หนูไปไหนมาลูก
หนูไปร่อนมาครับ
หนูชอบไหม หนูได้จักรยานใหม่แล้วลูก <laughs> หนูชอบไหม ฮะ
มัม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 
มึมมึมมึมมึชอบไหม หนูชอบไหมลูก หลวงตามายัง ฮะ
หลวงตาเข้าวัดหมดแล้ว
บ้า คนละสาย หนูชื่อจักรยานใหม่แล้วลูก ชอบไหมเนี่ย หนูชอบไหมเนี่ย ฮะ
ได้จักรยานญี่ปุ่นมาครับ
หนูชอบไหมครับ ไหนกดติ้งนองติ้งนองสิติ้งนองติ้งนองทำไมไม่ดัง <laughs> นานิน
มันแข็งหนู
นานิน
หนูจะนิ้วเกี่ยวไม่ไปไป
หนูชอบไหม หนูชอบไหมลูก ชอบเหรอลูก <laughs>
ไม่จับดิมันจะไม่ดัง
ชอบหนูชอบ เย้ หนูชอบหนูชอบว่ายหนูอยากเข้าตะกร้าเหรอ ฮะอยากเข้าตะกร้าเหรอลูก ทำไมหลวงตายังไม่มาวะ น้องนินกาหนูชอบจักรยานจันใหม่ไหมฮะหนูชอบเหรอลูกหนูชอบไหม อ่าหนูชอบหนูล้างหน้ายังเนี่ย เออหนูตื่นขึ้นมาหนูล้างหน้ายังครับ ในกีตาเต็มเลย นะ
ถ่ายอะไรนักหนาเนี่ยไป